นาลกสูตรที่11ว่าด้วยพระนาลกะ อสิตฤาษีอยู่ในที่พักกลางวัน ได้เห็นท้าวสกะจอมเทพและเทวดาคณะไตรทศ ผู้มีใจชื่นชมมีปิติสมนัต ยกผ้าทิพย์ขึ้นเชยชมอยู่อย่างเหลือเกินในที่อยู่อันสะอาด ครั้นเห็นแล้วจึงทำความนอบน้อมแล้วได้ถามเทวดาทั้งหลายผู้มีใจเบิกบานบันเทิงในที่นั้นว่า เพราะเหตุไร หมู่เทวดาจึงเป็นผู้ยินดีอย่างเหลือเกิน ท่านทั้งหลาย ยกผ้าทิพย์ขึ้นแล้วรื่นรมอยู่เพราะอาศัยอะไร แม้คราวใด ได้มีสงครามกับพวกอสูร พวกเทวดาชนะ พวกอสูรแพ้ แม้คราวนั้น ขนลุกพองเป็นเช่นนี้ก็มิได้มี เทวดาทั้งหลายได้เห็นเหตุอะไร จึงไม่เคยมีมา จึงพากันเบิกบาน เปล่งเสียงชมเชยขับร้องประโคม ปรบมือและฟ้อนรำกันอยู่ เราขอถามท่านทั้งหลายผู้อยู่บนยอดเขาสิเนโร ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงช่วยขจัดความสงสัยของเราโดยเร็วเถิด เทวดาทั้งหลายกล่าวว่า พระโพธิสัตว์ผู้เป็นรัตนะอันประเสริฐนั้น หาผู้เปรียบมิได้ ได้เกิดแล้วในมนุษย์โลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขที่ป่าลุมพินีวัน ในคามชนบทของเจ้าสักยะทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายจึงพากันยินดีเบิกบานอย่างเหลือเกิน พระโพธิสัตว์นั้นเป็นอัครบุคคลผู้สูงกว่าสรรพสัตว์ เป็นผู้องอาจกว่านรชน สูงสุดกว่าหมู่สัตว์ทั้งมวล เหมือนราชสีห์ตัวมีกำลังครอบงำหมู่เนื้อบรรลืออยู่จักทรงประกาศธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนะ อสิตะฤาษีได้ฟังเสียงที่เทวดาทั้งหลายกล่าวแล้วก็รีบลงจากดาวดึงส์ เข้าไปยังที่ประทับของพระเจ้าสุทโธทนะ นั่งณที่นั้นแล้ว ได้ทูลถามเจ้าสักยะทั้งหลายว่า พระกุมารประทับณที่ไหน อาตมาภาพประสงค์จะเฝ้า ลำดับนั้น เจ้าสักยะทั้งหลายได้แสดงพระกุมารผู้เปล่งปลั่ง เหมือนทองคำที่ปากเบ้า ซึ่งในช่างทองผู้เฉลียวฉลาดหลอมดีแล้ว ผู้รุ่งเรืองด้วยสิริ มีพระวรรณะงดงามแก่อสิตะฤาษี อสิตะฤาษีได้เห็นพระกุมารผู้รุ่งเรือง เหมือนเปลวไฟ เหมือนพระจันทร์อันบริสุทธิ์ซึ่งโคจรอยู่ในอากาศสว่างไสวกว่าหมู่ดาว เหมือนพระอาทิตย์พ้นแล้วจากเมฆแผดแสงอยู่ในสรัทการ ก็เกิดความยินดีได้ปิติอันไพบูลย์ เทวดาทั้งหลายกั้นเศตวฉัตรมีซี่เป็นอันมากและประกอบด้วยมณฑลตั้ง 1,000 ไว้ในอากาศ จามระด้ามทองทั้งหลายโบกไปมา บุคคลผู้ถึงจามระและเศตวฉัตรย่อมไม่ปรากฏ ฤาษีทรงชฎาชื่อว่า กันหสิริ ได้เห็นพระกุมารดุจแท่งทองบนผ้ากำพลแดงและเศตวฉัตรที่กั้นอยู่เหนือพระเศียร เป็นผู้มีจิตเฟื่องฟูดีแล้ว ได้รับเอาด้วยมือทั้งสอง ครั้นแล้ว อสิตะฤาษีผู้เรียนจบลักษณะมนต์พิจารณาพระราชกุมารผู้ประเสริฐมีจิตเลื่อมใส ได้เปล่งถ้อยคำว่า พระกุมารนี้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า สูงสุดกว่าสัตว์สองเท้า ครั้งนั้น อสิตะฤาษีหวนระลึกถึงการบรรลุรูปฌานของตน เป็นผู้เสียใจถึงน้ำตาตก เจ้าสักยะทั้งหลายได้ทอดพระเนตรเห็นอสิตะฤาษีร้องไห้ จึงตรัสถามว่า อันตรายจะพึงมีในพระกุมารหรืออย่างไร อสิตะฤาษีได้ทูลเจ้าสักยะทั้งหลายผู้ทอดพระเนตรเห็นแล้ว ไม่สบายพระทัยว่า อาตมาภาพระลึกถึงกรรม อันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลในพระกุมารหามิได้ อันหนึ่งแม้อันตรายก็จักไม่มีแก่พระราชกุมารนี้ พระกุมารนี้ทรงมีคุณสมบัติไม่ด้อยกว่าผู้ใด ขอมหาบพิตรทั้งหลายจงเป็นผู้ดีพระทัยเถิด พระกุมารนี้จักทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ จักทรงเห็นนิพพานอันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ทรงหวังประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก จักทรงประกาศธรรมจักร พรหมจรรย์ของพระกุมารนี้จักแพร่หลาย แต่อายุของอาตมาภาพจักไม่ดำรงอยู่ได้ในการนี้ อาตมาภาพจักทำกาละเสียในระหว่างนี้ จักไม่ได้ฟังธรรมของพระกุมารผู้มีความเพียร ไม่มีบุคคลผู้เสมอ เพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงเป็นผู้เร่าร้อนถึงความพินาศถึงความทุกข์ อสิตดาบสยังปิติอันไพบูลย์ให้เกิดแก่เจ้าสักยะทั้งหลายแล้ว ออกจากพระราชวังไป ประพฤติพรหมจรรย์เมื่อจะอนุเคราะห์หลานของตน ได้ให้หลานสมาทานในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีความเพียร ไม่มีบุคคลผู้เสมอ แล้วกล่าวว่า ในการข้างหน้า เจ้าได้ยินเสียงอันระบือไปว่า พุทโธ ดังนี้ไส พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บรรลุพระสัมโพธิญาณแล้ว ย่อมทรงเปิดเผยทางปรมัตถธรรม เจ้าจงไปทูลสอบถามด้วยตนเองในสำนักของพระองค์ แล้วประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเถิด นาลกะดาบสนั้นอันผู้มีบุญสั่งสมไว้แล้ว อันอสิตะฤาษีนั้นผู้มีปกติเห็นนิพพานอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งในอนาคต มีใจเกื้อกูลเช่นนั้นสั่งสอนแล้วได้รักษาอินทรีย์รอคอยพระชินสีอยู่ นารกะดาบสได้ฟังเสียงประกาศในการที่พระชินสีทรงประกาศธรรมจักรอันประเสริฐได้ไปเฝ้าพระชินสีผู้องอาจกว่าฤาษีแล้วเป็นผู้เลื่อมใส ได้ทูลถามปฏิปทาอันประเสริฐของมุนี กะพระชินสีผู้เป็นมุนีผู้ประเสริฐ ในเมื่อคำสั่งของอสิตะฤาษีมาถึงเข้าชนี้แล นารกดาบสทูลถามว่า ข้าพระองค์ได้รู้ตามคำของอสิตะฤาษีโดยแท้ เพราะเหตุนั้น ข้าแต่พระโคดม ข้าพระองค์ทูลถาม พระองค์ผู้ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง พระองค์อันข้าพระองค์ทูลถามแล้ว ขอจงตรัสบอกมุนี และปฏิปทาอันสูงสุดของมุนี แห่งบรรพชิตผู้แสวงหาการเที่ยวไป เพื่อภิกษาแก่ข้าพระองค์เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพยากรณ์ว่า เราจะบอกปฏิปทาของมุนี ที่บุคคลทำได้ยาก ให้เกิดได้ยากแก่เธอ เอาเถิดเราจะบอกปฏิปทาของมุนีนั้นแก่เธอ เธอจงอุปถัมภ์ตน จงเป็นผู้มั่นคงเถิด มุนีพึงกระทำการด่าและการไหว้ในบ้านให้เสมอกัน พึงรักษาความประทุษร้ายแห่งใจ พึงเป็นผู้สงบไม่มีความเย่อหยิ่งเป็นอารมณ์ อารมณ์ที่สูงต่ำ มีอุปมาด้วยเปลวไฟในป่า ย่อมมาสู่ครองจักษุเป็นต้น เหล่านารี ย่อมประเล้าประโลมมุนี นารีเหล่านั้นอย่าประเล้าประโลมเธอได้ มุนี ละกามทั้งหลายทั้งที่ดีที่ไม่ดีได้แล้ว งดเว้นจากเมถุนธรรม ไม่ยินดียินร้ายในสัตว์ทั้งหลายผู้สะดุ้งและมั่นคง มุนีพึงกระทำตนให้เป็นอุปมาว่า เราฉันใด สัตว์เหล่านี้ก็ฉันนั้น สัตว์เหล่านี้ฉันใด เราก็ฉันนั้น ดังนี้แล้ว ไม่พึงฆ่าสัตว์ ไม่พึงใช้ให้ผู้อื่นฆ่า มุนีละความปรารถนาและความโลภในปัจจัยที่ปุถุชนคล้องอยู่แล้ว เป็นผู้มีจักษุ พึงปฏิบัติปฏิปทาของมุนีนี้ พึงข้ามความทะเยอทะยานในปัจจัย ซึ่งเป็นเหตุแห่งมิจฉาชีพที่หมายรู้กันว่า นรกนี้เสีย มุนีพึงเป็นผู้มีท้องพร่อง ไม่เห็นแก่ท้อง มีอาหารพอประมาณ มีความปรารถนาน้อย ไม่มีความโลภ เป็นผู้หายหิว ไม่มีความปรารถนาด้วยความอยาก ดับความเร่าร้อนได้ทุกเมื่อ มุนีเที่ยวไปรับบิณฑบาตแล้วพึงไปยังชายป่าเข้าไปนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ มุนีพึงเป็นผู้ขวัญขวายในฌานเป็นนักปราชญ์ยินดีแล้วในป่า พึงทำจิตให้ยินดียิ่ง เพ่งฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ ครั้นเมื่อราตรีล่วงไปแล้ว มุนีพึงเข้าไปสู่บ้าน ไม่ยินดีโภชนะที่ยังไม่ได้ และโภชนะที่เขานำมาแต่บ้าน มุนีไปสู่บ้านแล้วไม่พึงเที่ยวไปในสกุลโดยรีบร้อน ตัดถ้อยคำเสียแล้ว ไม่พึงกล่าววาจาเกี่ยวด้วยการแสวงหาของกิน มุนีนั้นคิดว่า เราได้สิ่งใด สิ่งนี้ยังประโยชน์ให้สำเร็จ เราไม่ได้ก็เป็นความดีดังนี้แล้ว เป็นผู้คงที่เพราะการได้ และการไม่ได้ทั้งสองอย่างนั้นแล ย่อมก้าวล่วงทุกข์เสียได้ เปรียบเหมือนบุรุษแสวงหาผลไม้เข้าไปยังต้นไม้แล้ว แม้จะได้ แม้จะไม่ได้ก็ไม่ยินดีไม่เสียใจ วางจิตเป็นกลางกลับไปฉะนั้น มุนีมีบาตรในมือเที่ยวไป ไม่เป็นใบ ก็สมมุติว่าเป็นใบ ไม่พึงดูหมิ่นทานว่าน้อย ไม่พึงดูแคลนบุคคลให้ ก็ปฏิปทาสูงต่ำ พระพุทธสมณะประกาศแล้ว มุนีทั้งหลายย่อมไม่ไปสู่นิพพานถึงสองครั้ง นิพพานนี้ควรถูกต้องครั้งเดียวเท่านั้นหาไม่ได้ ก็ภิกษุผู้ไม่มีตัณหา ตัดกระแสกิเลสได้แล้ว ละกิจใหญ่น้อยได้เด็ดขาดแล้ว ย่อมไม่มีความเร่าร้อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราจะบอกปฏิปทาของมุนีแก่ท่าน ภิกษุผู้ปฏิบัติปฏิปทาของมุนี พึงเป็นผู้มีคมมีดโกนเป็นเครื่องเปรียบ กดเพดานไว้ด้วยลิ้นแล้วพึงเป็นผู้สำรวมที่ท้อง มีจิตไม่ย่อหย่อน และไม่พึงคิดมากเป็นผู้ไม่มีกลิ่นดิบ อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว มีพรหมจรรย์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า พึงศึกษาเพื่อการนั่งผู้เดียว และประกอบการภาวนาที่สมณะพึงอบรม เธอผู้เดียวแล จักอภิรมความเป็นมุนีที่เราบอกแล้วโดยส่วนเดียว ทีนั้นจงประกาศไปตลอดทั้ง10 ทิศ เธอได้ฟังเสียงสรรเสริญของนักปราชญ์ทั้งหลายผู้เพ่งฌาน ผู้สละกาม แต่นั้นเธอพึงกระทำหิริและศรัทธาให้ยิ่งขึ้นไป เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นสาวกของเราได้ เธอจะเข้าใจแจ่มแจ้ง ซึ่งคำที่กล่าวนั้นได้ด้วยการแสดงแม่น้ำทั้งหลายทั้งในเมืองและหนอง แม่น้ำห้วยย่อมไหลดังสนั่น แม่น้ำใหญ่ ย่อมไหลเงียบ สิ่งใดพร่องสิ่งนั้นย่อมดัง สิ่งใดเต็มสิ่งนั้นย่อมสงบ คนพาลเปรียบด้วยหม้อน้ำที่มีน้ำครึ่งหนึ่ง บัณฑิตเปรียบเหมือนห้วงน้ำที่เต็ม สมณะกล่าวถ้อยคำใดมาก ที่เข้าถึงประโยชน์ ประกอบด้วยประโยชน์ รู้ถ้อยคำนั้นอยู่ย่อมแสดงธรรม สมณะผู้นั้นรู้อยู่ย่อมกล่าวถ้อยคำมาก สมณะใดรู้อยู่สำรวมตน ไม่กล่าวมากทั้งทั้งที่รู้ สมณะผู้นั้นชื่อว่าเป็นมุนี ย่อมควรซึ่งปฏิปทาของมุนี สมณะนั้นได้เข้าถึงธรรมเครื่องเป็นมุนีแล้ว